สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น CPU i5 3470 นะครับผม RAM 16 GB นะครับผมของ HyperX นะครับผม นี่นะฮะเป็นชุดน้ำปิดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอนะฮะ RX 570 4 GB นะครับผมสภาพนะฮะดูนะฮะซูมการ์ดจอใกล้ๆนะครับ กิ๊บๆเลยนะครับผมดู ท่อไปของมันนะฮะแวววับเลยนะครับผมยังใหม่กิ๊บเลยนะครับผม ตัวนี้นะฮะมีรีโมทปรับไฟได้นะครับ มีค้ำการ์ดจอนะครับผมของ Line MSI นะครับผมเคสจะเป็นของTsunami นะครับ190-1นะครับผมตัวนี้นะฮะให้จอนะครับเป็นจอ gaming นะครับผมของ ACER Nitro นะครับผมเป็นจอ IPS HDMI นะครับผม มีของแถมคือมีหูฟังมี SSD 240 กิกนะครับผมของ HK Vision นะฮะมีตัวรับ Wi-Fi นะครับมีแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่นะครับผมคีย์บอร์ดจะให้เป็น NKM-623 นะครับผม ตัวนี้นะฮะ SSD 240 กิก ประกัน 3 ปี แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ 1 TB นะครับผมของ WD นะครับผม วันนี้นะครับผมกำลัง test เกมFiveM นะฮะ GTA FiveM นะครับผมเดี๋ยวในตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ Slow Char City นะครับผมต้องขอบคุณเจ้าของเซิร์ฟนะครับให้เล่นเข้ามาเล่นฟรีนะครับผม ไม่ต้องมีสอบอะไรไวรัลให้วุ่นวายนะครับผม อันนี้นะฮะผมก็ยืมรถเข้ามานะครับผมไม่มีรถเองละ นะครับผมลื่นนะครับผม frame rate นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ frame rate 60 ขึ้นนะครับผม ซูมตรงนี้สิ นะครับ66นะครับผม การ์ดจอตัวนี้ดีมากนะฮะ ชุดนี้นะฮะจัดโปรโมชั่นนะครับมีแค่2ชุดนะครับคุ้มมากๆนะครับผม ภาพสวยมากนะครับผมใครได้ไปนี่คุ้มมากๆ ตัวนี้นะครับผมขายอยู่ราคา 18,619 บาทนะครับผม สั่งซื้อทางเพจ PC to Hand ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวดอ performance ให้ดู อันนี้รถคันนี้เขาให้ใช้ 60 โลนะครับ เอาไปทำงานนะครับผม รถฟรี ขอบคุณที่รับชมนะครับ สนใจนะครับผม ทักเพจ PC to Hand นะครับผม ขอบคุณครับ